ผมก็เลยน้อยใจผมก็เลยออกมาเลยผมก็เลยเอากระเบื้อง ขวดคาราไม้อะ
อ่า
ผมทุบเลยปัง ทั้งที่นั่งรถเข็นนะผมทุบผมคนเดียวใครห้ามยุ่งด้วยใครอย่ามายุ่งกับผมมาห้ามมาเพิ่มมันไม่ได้ผมก็เลยหยิบมาผมเลยเบอร์หัวเลย ผมกดเลยประมาณ3 ทีคือเลือดเต็มหน้าเลยผมเข็นไปหาต่อ
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ ก็อยู่กับผมนะครับ กับช่องกบจังนานานะครับ กับรายการ Experience ก็ยังอยู่กับแขกรับเชิญท่านเดิมนะครับ พี่เป้เดฟโพดำกับพี่เตี้ยโพดำนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กับพิธีกรรับเชิญของช่องผมนะครับ
นะครับ
อ๋อม มังกรพัดถิ่นนะครับ จากที่เราค้างกัน part ที่แล้ว เมื่อกี้ก็กำลังสนุกเลย เดี๋ยวมาให้พี่เป้กับพี่เตี้ยเล่าให้พวกเราฟังกันต่อดีกว่า ว่า เรื่องราวต่อจาก part ที่แล้วมันเป็นยังไง อ่ะ ขอถามพี่เตี้ยก่อนเลยแล้วกัน
อ๋อของผมพอเข้ามาอยู่ที่เรือนจำชลบุรีก็ โดนมั่งอะไรมั่งก็ตามภาษานะ
ครับ
โดนจนแข็งอะ จนแบบเอาตัวเองอยู่อะไรแบบเนี้ยแล้วก็ทีนี้ก็มาตัดสิน ตลอดชีวิต
ครับ
พอตัดสินตลอดชีวิตก็ต้องขึ้นซอยไปอยู่ซอยเพราะว่าโทษสูง
อ่า
แล้วทีนี้ไฮไลท์มันก็มีแบบว่า
คือตอนตัดสินปุ๊บเนี่ยแม่งเหมือนกับกูไม่ได้ออกแล้วกูสะจัดหนักแล้ว
ใช่
ไม่คิดอะไรแล้ว
<laughs> ใช่
พอตัดสินได้เสร็จก็ขึ้นซอยแต่นี้ไฮไลท์อ่ะมันมาอยู่ที่ว่าเราไม่เคยใส่ตัวเชื่อมไง ก็อยู่ได้ประมาณ2 วันก็โดนจับย้ายไปบางขวาง
แผ่นดินใหญ่
ไปแผ่นดินใหญ่อันนี้ใหญ่ฝ่าที่ชลบุรีไปอยู่แบบว่าโทษเขาสูงสูงหมดมี
กลายเป็นแบบเด็กๆไปเลยมาไปถึง
ใช่มีโทษประหารมีโทษตลอด พออยู่บางฝางก็มีเรื่องนิดหน่อยมีเหตุนิดหน่อยก็ ไม่มีอะไรมากเขาก็จับย้ายแดนไปอีกไปอยู่แดน6ที่แรกผมลงแดน5บางฝาง
ครับ
ก็ย้ายไปแดน6ย้ายไปแดน6เสร็จก็อยู่เจอพวก จานเข้เจอพวก แสนราชสีเจอหลายคนอยู่บางดงบางเดี่ยวอะไรเงี้ยผมก็เคยเจอนะ
ครับครับ
เจอแล้วนี้ผมอยู่แดน6ได้ไม่เท่าไหร่
ยุคของทนแล้วนะผมว่า
ใช่ใช่ ผมอยู่แดน6ได้เมื่อไหร่เขาก็ มีระบาย จะคือว่าเขาจะทำแดน5เป็น
โดน
ระเบิดระเบิด
แดนใช่เป็นแดนประหารหรืออะไรเนี่ยที่บางฝางตอนนั้นน่ะเขาเลยระบาย
อืมอืม
ย้ายไปวัยหนุ่ม
วัยหนุ่มวัยหนุ่ม
ก็
เตี้ยย้ายมาวัยหนุ่มผมยังอยู่ฮะ
อ๋อวัยหนุ่มเป็น
ตอนนั้นก็ไปอยู่วัยหนุ่มมารอบนึงแล้ว
ใช่รอบแรกก็อยู่วัยหนุ่ม
วัยหนุ่มรู้สึกว่าจะเป็นแดนหนึ่งมั้งย้ายไปหนุ่ม
ใช่ใช่ใช่
แดนหนึ่งแดนหนึ่งเพราะว่าผมยังอยู่แดนผมอยู่แดนห้า
ผมไปแข่งกีฬาผมเห็นอยู่
เตี้ยย้ายมาผมยังอยู่แดนห้าอยู่เลย
คือว่า ก็ย้ายไป ทีไปวัยหนุ่มรอบสองแล้ว พอไปรอบสองทีนี้คือว่าเรามาแรงมากตอนเนี้ย
เจนวิชาเจนวิชา
เจวิชามาแรงมากอ่ะ
แบบ
คนเหมือนคน
คือว่า
เจนวิชา
เก่าเหมือนคนเก่า
ไม่มันคือสะสมวิชามาเยอะแล้วไง
แล้วโทษกูสูงด้วยกูไม่เอาอะไรแล้ว
แล้วโทษสูงด้วย
อะไรที่เคยไม่ได้แม่งกลับได้นะชั่วโมงนั้น
นี่แหละคือว่าคำที่ว่าเดินแรงจนแกงหกอันนี้แหละผมใช้มาแล้ว
<laughs>
อันนี้เรื่องจริงอยู่วัยหนุ่มอ่ะคือว่าเด็ก เราหันไปมองอ่ะเด็กที่อยู่วัยหนุ่มอ่ะ โอ้ยนี่มัน กากๆเลยโทษมันนะแบบว่าน้อยมากอ่ะ2 ปี3 ปีเต็มที่ผมให้เลย10 ปีเอาวัยหนุ่ม
เขาเรียกว่าอะไรแม่งยังบนรถกูยังมากกว่าอะไรเงี้ย
ใช่
อ่า
เพราะวัยหนุ่มอย่างคือมันมีสารเด็กมาด้วย พวกมีพวกก้าวไล่พวกเบขาอะไรเงี้ยคือดื้อๆจะจับย้ายมา
อ๋อ ใช่ใช่เกเรจับได้
เพราะวัยหนุ่มจะมีพวกวัยสารเด็กเยอะก็คือต้องปวดหัวก็คือว่ามันเป็นวัยรุ่นกับวัยรุ่นมาเจอกันอ่ะมันเป็นเรื่องน่าปวดหัว
อืม ครับ อืม
คือว่าพอไปนี่เราก็เดินแรงอ่ะเดินแรงมากอ่ะแต่ว่าแกงหกไปหลายถ้วยอยู่เพราะอยู่วัยหนุ่ม6
แกงหกอีกด้วย
ปีฝ่าอยู่วัยหนุ่มได้6 ปีฝ่าแล้วอยู่วัยหนุ่มก็เจอแชมป์ใต้ที่ว่าตอนนี้ในโลก โซเชียลอะไรกันล่ะดังอยู่แชมป์ใต้คือแชมป์ใต้คือเพื่อนกันกับผม
อ่า เพื่อนเพื่อนเป็นเพื่อนกับพี่เตี้ยเลย
น้องบอกว่ามุม เขาบอกมุมมองอยู่ที่ไหนนะแต่พออยู่ตรงนั้นคือเพื่อนกันอ่ะ
ใช่
มันเป็นเพื่อนกันได้นะครับ
เพื่อนกันได้หมดทุกคนไม่มีแบ่งแยกนะ
ไปทีนี้ก็อยู่ไปก็มีเรื่องมีอะไรขึ้นซอยมั่งโดนนายตีมั่งแต่ไฟสุดท้ายอ่ะก่อนที่ว่าผมจะโดนย้ายอ่ะ
อืม
อันนี้มันมีแผลที่ว่า กับเด็กทางแถวกรุงเทพนะ เดี๋ยวผมไม่เอ่ยดีกว่าคือว่า
อ่าอ่าอ่า
คือแผลเล่นไฮโล
ครับ
อันนี้ <coughs> พอเล่นไฮโลแล้วทีนี้
ไม่ได้จ่าย
เขาไม่มีตังค์จ่าย พอเขาไม่มีตังค์จ่ายเราให้เด็กในบ้าน ที่ว่าเปิดบ่อนอยู่ด้วยกันข้างบนนะที่วัยหนุ่มอ่ะให้ไปเก็บ พอไปเก็บเสร็จทีนี้เขาบอกว่าเขาไม่มี แต่ว่าวันเนี้ยคืนเนี้ยถ้าขึ้นไปเล่นใหม่อ่ะเขาขอเป็นเลได้ไหม
อ๋อใช้หนี้แทนชดใช้
ชดใช่
ไปดูเลเนี่ยนะ
คือไม่
ใช่ใช่
เขาเรียกว่า ความที่ว่า
ไม่เสียนะไม่เสีย
ไม่ยอมเสียผมเล่นผมเสียผมจ่ายเป็นเล
ไม่ยอมเสียเป็นหนี้ไงแต่คือเดี๋ยว
อ๋อ
หา
ถือว่า
คือจ่ายเป็นเหมือนทำงานใช้
จะชดใช้ไง
ใช่
แทน
ใช่ใช่
ใช่เหมือนทำงาน
อ่า
คือถือว่า
ใช้
อ่า
ใช้ได้
แทน
อ่าอ่า
ผ่าน
ก็ถือว่าผ่านนะ
พอทีนี้ พอขึ้นห้องไป แต่เขาทีเนี้ยพอขึ้นห้องไปเขาไม่ได้ทำตามกติกาที่เขาบอกไว้คือเขา
ที่เขาพูด
อืม
อยากเล่นอ่ะอยากเล่น
ออกลูกนอน ออกลูกนอนแล้วออกลูกว่าไม่สบาย
อ่าเก๋าเก๋า
แต้ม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 เรียกแต้ม
เก๋า
แต้ม
ก็เลยเรียกมาพอเรียกมาเสร็จเขาบอกว่าเขาไม่ไหวแต่สภาพอะเขายังดีอยู่
อ่าอ่า
คือว่ามันกวนตีนนะพูดง่ายๆเราพูดว่ามันกวนตีนนะ
ครับ
ทีนี้ก็นั่งแบบว่า แบบเหมือนคุกเข่านั่งๆนะพวกก็เดินไปเตะ
ช้อน
ช้อนเข้าไปเชื่อป่ะช้อนทีแรกนี่ฟันหลุดประมาณสัก
แผงหน้าแผงหน้าหมดเลย
8 ซี่อะ 8 ซี่อะแล้วนี่ผมก็พวกล่อไปแล้วว่ะแล้วมันเป็นเหตุการณ์ของเราด้วยเราก็จะเลยจับหน้า เขาอะ เข้ามากระทุ้งกับเข่าเราปังปังปังรอไป3-4 ที
อือหือ
ทีก็พูดง่ายหลุดหมดปากอะแล้วทีนี้ที่วัยหนุ่มอะ เวลาจะทำแผลมีเหตุมีอะไรจะทำแผล เขาไม่ให้ออกนะเขาไม่ให้ออกผบไม่เหมือนแบบบางขวางเวลาถ้าโดนแทงหรืออะไร
คือจะออกรอเช้ารอผู้แดนอะไรอย่างงี้
ใช่รอเช้าเดียวบางฝางเขาให้ออกเลยนะแต่ที่วัยหนุ่ม
อืม
คือมึงจะเป็นอะไรก็แล้วแต่รอเช้าอย่างเดียวใช่
รอเปลี่ยนเวรรอเปลี่ยนเวร หลังจากเคารพธงชาติเสร็จอะ
รอผู้แดนไม่ง่าย
แล้วกลางคืนเขาจะไม่เปิด
คื อพูดง่ายๆ คนนั้นน่ะ คือว่าประมาณ30 กว่าเข็มอะแต่ว่าต้องใช้ เพราะว่าเนื้อมันตายแล้วเย็บไม่ได้ต้องใช้เขาเรียกอะไรแบบเหมือนอาร์คอะยิงเข้าไปอะ
ไม่ได้แผลสดแล้วไม่ง่าย
ใช่เนื้อมันตายอะทีนี้ประเด็นน่ะมันมาเกิดตอนเช้า คือว่าผมอะกำลังจะ เขาเรียกออกไปสมานฉันท์สมานฉันท์คือทหารเข้ามาฝึก
ครับครับ
คือทหารเนี่ยจะเอาแต่พ่อบ้านเลยหัวทุกแดนเลยเอาออกมารวมกันมาฝึกเพื่อสามัคคีกันสมานฉันท์น่ะ
ไปฝึก
ผมก็แต่งตัวรอเลยรอจะออกไปข้างนอกอ่ะ ทีนี้จังหวะว่าไอเนี่ย จะออกไปพบ คือมันไม่ไหวแล้วมันเจ็บแผลมันจะออกไปพบ ทีนี้เราก็เลยบอกว่าถ้ามึงไปบอกผู้แดนหรืออะไรนะเดี๋ยวมึงโดนอีก คือว่ามึงไปบอกว่าเลยว่าล้มโดนบล็อกแต่เขาไม่เชื่อหรอกว่ามันล้มทั้งขนาดนั้นปาก
แตกขาเดียวไหม
ฟันแม่งไม่มีเลยอะแบบเนี้ย
เล่นเล่นทั้งหมดแผงเลย
บล็อกไหนมันบอกหน่อยบล็อกไหน
พอทีนี้เขาเค้นไปเค้นมามันก็เลยทนไม่ไหวมันก็เริ่มบอกอ่ะพอบอกเสร็จ
เรียกทีละคนเลย
ประกาศเรียกชื่อก่อนเลยเกรียงไกรนาสาธรคือเกรียงไกรคือเพื่อนผมที่ว่าเตะ
อ่าอ่า
คนแรกผมว่ากำลังกินข้าวผมว่าเฮียใจแม่งไม่ดีแล้วเว้ย
มันเหลือ
ผมก็เลยก้มไปดู มันวัยหนุ่มมันจะเป็นชั้นลอยไงมี2ชั้นแล้วก็ข้างล่างจะเป็นห้องผู้แดน
อ่า
ผมก็ก้มไปดูโอ้ยเฮียมันโดนเตะกิ้งเตะหงายอยู่เลยนี่หว่า พอพักเดียว แบบพอเราหมดตรงนั้นไปประมาณนาทีนึงได้มั้งปิยะสิริโชติปิยะสิริโชติคือ
ก็คือ
ชื่อผมไง
ก็คือพี่เตี้ยแล้วรอบนี้
เรียกเข้าฝ่าย
ลุ้นอยู่อ่ะ
พอปุ๊บก็เดินเดินเข้าไปเลยคำถามแรกเลย มึงไปทำมันทำไม โหผมพูดอะไรไม่ออกเลยพอบอกมึงไปทำมันทำไมคือมือมาก่อนเลย ปั้งเข้าบ้องหูปุ้งแล้วว่าอุ้ยอะไรวะเนี่ย คือเราก็กันแล้วนี้เขามาชุดใหญ่แล้วผู้แดนรองผู้แดนอ่ะเขาเหมือนพี่ป้างแล้วก็ตัวใหญ่มากอ่ะคนลพบุรีอ่ะทรงแบบทหารอ่ะ โหกระทืบผมล่อแบบหูดับตับไหมเลยกระทืบกระทืบแบบชุดใหญ่อะวันนั้นอ่ะ แล้วทีนี้ผมไม่ไหวแล้ว
ครับ
ผมทนไม่ไหวแล้วมันก็เป็นมันจะเป็นไม้อย่างเงี้ยแหละแล้วก็เป็นกระจก
อืม
ผมกะว่าเดี๋ยวถ้าเขาไม่หยุดตีนะ
กูพุ่งเลย
ผมล่อหัวมง
<laughs> กู
ให้แตกเลยจริงคือว่า
นี่กะแล้ว
วัยหนุ่มเป็นอย่างนี้จริงถ้านายไม่หยุด
คือ
ถ้า
ก็เอาหัวมงเดียวเลย
มาบ้าจริงก็อยู่ไม่ได้
แบบมอบจำนวนตัวเอง
ต้องยอม
ใช่คือ
เลย
ต้องยอมเจ็บอ่ะ
เราไม่ไหวแล้วอะ
วันนั้นมันไม่หยุดไง
อ่า
คือเราไม่ไหวแล้วโดนหนักมากวันนั้นอะทั้งกระทืบทั้งแบบฟันศอกทั้งอะไรอะแล้วเขาเป็นมวยด้วย
อ่า
ผมก็มองกระจกแล้วเลยมองกระจกแล้วแต่เดี๋ยวถ้าทีนี้ไม่หยุดนะกูล่อหัวชนกระจกให้แตกเลยหัวแตกเลยเท่านั้นแหละจบไป
อืม
ผมก็กั้นใจเลยพอตบมาผมเด้งออกเลยปังดังสนั่นเลยเปล่าแม่งหัวไปชนไม้เนี่ยไม้กั้นอยู่แม่งดังลั่นเลยหัวชนไม้ไม่ได้ชนกระจก
เขาบอก พวกรออีกซ้ำอีกที
โอ้ทีนี้ไม่ยังไม่ทันซ้ำเลยคือล่วงออกมาแล้วคือเมา หน้ามืดตาลายเลยเมาล่วงออกมาทีพวกก็สอยเข่าอย่างเลยปั้งปั้งปั้งโอ้ผมเนี่ยนอนแบบ อยากทำอะไรทำไปเลยไม่ไหวแล้ว
ปล่อยเซอร์เลยง่าย
ใช่คือไม่ไหวแล้วพอล่ออะไรเสร็จล่อผมไปวิ่งรอบสนาม10 รอบไปฝึกอะแล้วรู้อยู่วัยหนุ่มเขาฝึกกันแบบโอ้โหแม่งยันเติร์กอะ
ฝึกโหดไม่มันฝึกโหดมาก
อืม
เรียกยันเติร์กเลย
คือ แผลแม่งผิวหนังแม่งไหม้ร่อนออกมาเลย
ใช่ แล้วทีนี้จังหวะพอดี มีล็อกย้ายมีชื่อผมพอดี ผมฝึกได้ประมาณ3 วันมีล็อกย้าย ไปคลองไผ่
ย้ายไปคลองไผ่อีกแล้ว
ใช่แล้วก็เลยย้ายไปคลองไผ่
อืม
ผมแม่งแบบดีใจมากเลยเฮียไม่ต้องมาฝึกไม่ต้องอะไรคือว่า ย้ายไปคลองไผ่แล้วมีชื่อย้าย
นับให้นับหนึ่งใหม่
ใช่เพราะว่าคลองไผ่อ่ะ ย้ายไปอ่ะมีคู่ดีผมมีคนรออยู่คือไอ้เก่ง เก่งมันรออยู่ แต่นี้พอ
ใช่เก่งฉายานะครับ
ดื้อดื้อ
ไอ้ดื้อเขาเรียกไอ้ดื้อไอ้ดื้อ
เก่งเก่งดื้อ
น่าจะเจอมั่งอยู่เขาบินเหมือนกันมันเคยอยู่เขาบินไอ้ดื้อตัวเล็กๆอ่ะ
คู่ดีคู่ดี
ก็ผบ.แดนที่ เขาบินอ่ะมันชื่อไอ้เก่งแต่มันดื้อไงเขาเลยตั้งชื่อไอ้มันว่าไอ้ดื้อ ที่ว่ามันชุดที่ว่าแทงกับพวกเด็กปทุมอ่ะ พวกหมออัดพวกอะไรอ่ะ
อาจจะมีอ่ะ
ใช่ นั่นแหละกับกะว่ามันรอรับเราอยู่แล้วเราก็ย้ายไป
จริงๆไม่เป็นอย่างนั้นเลย
แม่งขึ้นซอย <laughs> อยู่บนซอยนี่เราไปอ่ะเราก็โจทย์เยอะอะไรแบบนี้ป่ะพอไปถึง เข้าไป มันจะอยู่ ในห้องอ่ะแล้วก็เป็นประตูออกใช่ไหมเขาให้แบบค้นตัวอะไรก่อนไง นี้เด็กอ่ะลงมาบานเลยมันก็มาเกาะลูกกรงยืนดูเงี้ย ใครว่าใครว่าใครมาย้ายมาอะไรแบบนี้ไง ผมก็เลยเฮ้ยอย่าไปสบตามันดีกว่ามันคุกใหญ่ใช่ป่ะอย่าไปสบตามันเดี๋ยวมันจะเกิดเรื่องได้อะไรแบบนี้ไง
เดี๋ยวหาว่าเฮ้ยมึงมีอะไรมองหน้ากูเลย
เพราะมันเป็นไป
เรื่องมันมาจริงไงพวกนี้
ใช่มันเป็นไปได้นะบางสิ่งบางอย่าง
เขาลองของอ่ะเขาอยากรู้อ่ะ
แต่ตอนนี้มันก็มีเสียงแทรกขึ้นมา
อยู่กูอ่ะ
พี่ใช่ คู่ดีดื้อป่ะเนี่ย
รู้ละใช่ละ
ผมก็หันไปว่าบอกใช่ใช่ใช่บอกเดี๋ยวพี่ออกมาอย่างนี้ไปอยู่กับผมเลย วันตอนนั้นเด็กสระบุรีมารับชุดสระบุรีมารับไปอยู่ ก็ผมก็เอาที่มากับผมอะเด็กวัยหนุ่มมาประมาณ7 คน
อยู่ด้วยกันหมด
ขึ้นไปอยู่ด้วยกันหมด
อืม
อยู่แล้วก็ตามภาษาเรานะกินมีก็กินแต่ว่าตอนนั้นผมเอาพวกบุหรี่กาแฟ
ไปด้วย
มาเยอะอยู่คือว่าข้างในอะเขาใช้บุหรี่
เป็นการค่าอัตราค่าเงินน่ะ
ใช่เป็นแทนเงินได้บุหรี่กาแฟเนี่ยแทนเงินได้ก็อยู่ก็กินตามภาษาเราแหละกินกินกินไปทีนี้
ซื้ออะไรได้ อ่า
ยุคมันเริ่มเปลี่ยนไงพออยู่คลองไผ่แล้วมันเริ่มเปลี่ยนแล้วจากเมื่อก่อนไม่มีอะไรอะ
ครับ
แล้วทีนี้พอ อยู่ไปอยู่มาพี่เชษมาพี่เชษใต้
ครับ
อืมพี่
พี่เชษใต้มา
<coughs> รู้
ผมก็เป็นคนอะไปรับพี่เชษมาตอนนั้นพี่เชษมานี่คือว่า เขามีเรื่องกับพวกนครปฐมจากเขาบินมั่งหรืออะไรอะที่ว่า
อ่า
เขาแขนหักหรืออะไร ผมก็ไปรับมาอยู่บ้านเพราะว่าผมเคยเจอเขาที่บางฝางแล้วพี่เชษอะ ก็มาให้เป็นแบบพ่อบ้านขึ้นมาเป็นพ่อบ้านเพราะเรา เด็กเราเลี้ยงไม่ไหวแล้วคือว่า
ครับ
มันเยอะ
มันเยอะ
แล้วตังเรามันไม่มีอะไรเนี่ยเขาก็พอมีพอพี่เชษมาความบันเทิงก็ตามมาเรื่อยๆ
มันไหลเลยละไหลละถ้า
ใช่มันจะมีแบบ มี โทรศัพท์เข้ามียาเข้ามีอะไรหมดเลย
วุ่นแล้ววุ่นวายแล้วเริ่มปวดหัวเริ่มเยอะ
ใช่ใช่เรื่องปวดหัวเริ่มมาแล้วแล้วผมนี่เป็นคนสนิทเขาเลยพี่เชษอะคือว่า เก็บไปเขาทุกอย่างผมอะแล้วก็เขาก็ใช่แล้วเขาก็ดูแลในบ้าน
ดูแลไว้ง่าย ทุกอย่างอ่ะ
ซื้อแกงวันละ20 ถุงน้ำคงน้ำแข็งนี่พร้อมหมดพี่เชษอะ
ฟ้าประทานดีกว่าพูดง่ายพี่เชษ
ใช่เขามาแล้วเขาดีอะเขาสุดๆอะคนใต้คนนึงอะคือว่าสุดอะ
อ่าใช่ใช่
ผมยอมใจเลยนับถือใจเลย
มีคนยอมใจเขาหลายหลายหลายคนนะพี่เชษเนี่ย
ใช่
บอกให้
แล้วพอทีนี้ พี่เชษมาเสร็จ พี่เชียนลงมาพี่สวัยมา อยู่นะบ้านเดียวกันนี่แหละแล้วก็พี่เชษก็ย้ายไป พี่เชษนี่สุดไม่สุดนะคือว่าแบบว่าเจ้าที่ต้องไปเชิญย้ายนะ จริงเจ้าที่
การที่เกรงใจอ่ะหลายอย่าง
ใช่ เจ้าที่ต้องไปเชิญเขาย้ายนะแล้วเป็นป๋าผมอะ
ครับ
ดูแลผมเขาไปเชิญย้ายเขาบอกว่า เชษไปเถอะมึงย้ายแดนเถอะ แล้วป๋าคนเดียวที่เชิญพี่เชษย้ายแดนได้คือป๋าคนเดียวคนอื่นเขาไม่สนใจเลยใช่เขามอบเหล็กอะไรหมดเลย
ความดีนะผมให้
พี่เชษอะ ก็ย้ายไปอันนี้ก็มาพี่เชียนมาทีนี้พวกลาดยาวย้ายมาอีกตอนน้ำท่วม โหฟาร์มบันเทิงตามมาบานเลยนี้ ผมไม่ได้โทรศัพท์จากคนแถวบ้านอ่ะคนนึง คือว่า
โอ้โหเนี่ยหลายยาวเลย
ใช่เขาย้ายใช่ไหม เขาย้ายไปแล้วเขาบอกว่าเตี้ยถ้าย้ายอ่ะโทรศัพท์อ่ะ
ขอให้
เอาไปเลยโหแล้วตอนนั้นไอ้โนเกียไฟฉายนี่ตัวเป็นแสนครับ
คือเขาเรียกว่ารู้จะ
โนเกีย 33
ไอ้ตัว
โทรหาใครแต่ไม่รู้ไม่มีเครื่องโทรอ่ะ
ใช่ตัวแบบไฟฉายเลยอ่ะแบบ
รู้
ที่ว่าซื้อข้างนอก
มี สองสีบ้างสีดำสีน้ำเงิน
ใช่ซื้อข้างนอกก็แถมมาตู้เย็นแล้วมั้ง
ฮีโร่ฮีโร่ตัวเป็นล้านอ่ะฮีโร่อ่ะ
เออ นั่นแหละผมมาได้ตอนนั้นผมมาได้26โนเกีย26
ตอนหลังอ่ะ
คือว่าดูหนังได้ฟังเพลงได้
มันไอตัวสองคนนั้นมาช่วงเอเพสหรือไงมองเนี้ย
ใช่มาหมดแล้วตอนนั้นนะ
ตัวเอเพสเนี่ยตัวเอเพสเนี่ย
มาแล้วแต่ตัวที่ได้มา260,000ครับผม ตัวได้มา
คือว่าในหลังอ่ะ
แล้วก็ ผมก็เอามาปั้นตัวเนี้ยคือเอามาปั้น มาปล่อย
ต่อเช่า
เช่าถูกปล่อยเช่าแบบว่า พอมา1 ชั่วโมง 3,000
แม่งทนมากเลยนะ
โอนมาเลย
แบบชั่วโมง3,000โอนเงินมา3,000
ใช่เอาไป
มึงเอาไปคุยเลยเอาไป
คุย
แต่ว่า
คุยเลย
แล้วเก็บ
ถ้าเรื่องงานคุยเรื่องงาน
อัปเกรด
ขอให้เอาซิมมาด้วย
กูเดือดร้อนเดือดร้อนเ
ขอให้เอาซิมมาด้วยซิมตัวเอง
อืม
ดือดร้อนเดือดร้อน
อันนี้มันเป็นเรื่องนานแล้วนะครับ
เป็นที่สิ่งที่ผ่านมาแล้วนะ
สิ่งที่ผ่านมาแล้วสิ่งที่ผ่านมาแล้ว
เป็นเรื่องราวในอดีต
ใช่ใช่และพอปุ๊บยัง15 นาทีหรือครึ่งชั่วโมง เอาบุหรี่มาแถวหนึ่งบุหรี่แถวหนึ่งเขาตี1,000ข้างในกองทิพย์อะ
อืม
ใช่แล้ว
เนี่ยเป็นแบบนั้นจนผมยืนได้อะผมได้มีตังเก็บอะประมาณ3 หรือ 4 แสนเนี่ย ในบัญชีผมอะ แล้วก็ผมก็เอาไปจับนู่นจับยาจับอะไรมั่งเอามาเก็บไว้มาเหยียบไว้ ถ้าของขาดไม่ต้องไปสืบเลยอยู่ที่ผมหมดอะ
กักตุนกักตุน
พอนี้ก็ กักไว้ก็เอามาปล่อยมั่งมันแพงมากเลยนะข้างในอะเรื่องยาเรื่องอะไรแพงมากอะจนทำให้ผมแบบว่ามีถึงประมาณ5 ล้านอะ ตังเก็บผมอะแต่วันนี้ผมใช้ตังค์ไม่เป็นไง
อืม
คือผม
ของมันร้อนนะของ
คิดว่ามันได้มาง่ายไปง่าย
มันได้มาง่ายมันก็หมด
ใช่
ไม่คือใช้เรียกว่าบริหารไม่เป็น
ง่าย
คือว่าเราติดเล่นด้วย
บริหาร
ลืมที่บ้านไปเลยไม่ง่าย
มันเป็นเงินร้อนอ่ะ
ที่บ้านอ่ะผมส่งให้อยู่ผมแบบว่า
ไม่แต่จริงๆแล้วต้องเก็บไปที่บ้านเยอะ
ใช่คือว่าผมส่งให้อยู่
เราไม่รู้ไงนึกว่ามันจะเป็นอย่างนี้ตลอดชั่วโมงนั้นแหละ
คิดว่า
คือติดเล่นไง
เดี๋ยวมันก็หาได้เดี๋ยวมันก็หาได้
ใช่
คือเราเล่นเปตองแทงบอล อะไรแบบเนี้ยโอ้เปตองอ่ะ แบบ
คุณละหมื่นเทหมื่น
ได้ เลยประมาณ 7-8 หมื่นนะต่อเซตเลยนะเล่นเป็นเซตเลยนะ
โอ้โห
สมมุติว่า เก่งฝาเงี้ยต่อให้เลย6-7เราได้6 ลูกทางนี้ได้7 ลูกถ้าเรา6 ลูกก่อนเราชนะ อะไรแบบเนี้ยเป็นเซตเลยแล้วก็เปิดรับข้างนอกต่างหากรับเป็นบุหรี่กาแฟเงี้ย
คือใครชอบภาคไหนก็จับมาใส่มา
ใช่
อ๋อมีจับนอกอีก
มีจับนอกอีก
โอ้ยการพนันก็มีการพนันตรงไหนนะขนาดเป่ากุ้งเป่ากบเล่นเป่ากบมันยังมีรอบข้างไง
เปิดโต๊ะอะ ผมจนแบบว่า ผมดังอะตอนคลองไผ่อะตอนที่ว่ารุ่นพี่เราพวกอะไรเขาย้ายหมดแล้วแล้วผมก็มาสร้างของผมเองอะไรแบบนี้ไง สร้างไปสร้างมาดังนี้พวกมีเรื่องก็ลงไปช่วยลงไปอะไรมีเรื่องมีราวกันเหมือนเขาเคยเล่าไปแล้วแต่ผมไม่เล่าแล้ว
ไม่คือคนที่เคยผ่านจุดนี้มาจะรู้ว่ามันเป็นยังไงมันไม่ได้ง่ายนะ
มันไม่ได้ง่ายๆหรอกคืออยู่ดีจะไปดื้อไปเกไปมีเลยมันไม่ได้ง่ายๆถ้าใจเราไม่นี่พอคือ
ใช่
แล้วก็ที่จะให้มานั่งคุยอย่างนี้ไม่ได้ง่ายนะคือเสีย
เราก็มีแต่เสียก็เสีย
ใช่
เวลาทั้งวันนะมีงานต้องทำอย่างเงี้ยผมโธ่
พอที่เรายืนได้แล้วคือแข็งโป๊กอะตอนนั้นน่ะคือว่าใครไม่รู้จักเตี้ยโพดำตอนแดน5นี่เชยมากเลย เพราะผมมีทุกอย่างเลย มีทั้งน้องมีทั้งพวกมีทั้งยามีทั้งอะไรมีหมดผมอะ
สุดท้ายแล้วเป็นไง
สุดท้ายก็ลงไปช่วยพวกไงที่ว่าช่วยสาโรจน์อยุธยาตอนนี้เขาเสียไปแล้วสาโรจน์อะ
อ่า
คือว่าเขาผูก
แขวน
แฝนคอสาโรจน์อยุธยา
อืม
แขวนคอข้างในเหรอ
ข้างนอกเขาออกมาแล้วแฝน
อ๋ออ๋อตอนปล่อยตัว
ใช่ใช่
ผมเคยได้ยินอยู่อ่ะ
คือผมอะ งานช่วยอะผม ลงไปช่วยบ้านอยุธยา ก็มีเรื่องกับพวกบ้านโคราชนี่แหละ ก็ลงไปช่วยแล้วทีนี้ผมแม่งเข้ากล้องนะติดกล้องไปกับเขาด้วย เรียบร้อย พวกจับ ย้ายด่วนเลยแต่ก่อนย้ายอ่ะมีงานเข้ามาหาผมอ่ะ 70G เข้ามาแล้วแล้วผมเอาลงไปฝังดินไว้พอฝังดินอ่ะผมกะว่าให้มันเงียบไปก่อน
อืมอืมอืม ค่อยเอาออกมา
ใช่ใช่เพราะว่ารอดูก่อนว่าเขาบอกมึงจะโดนย้ายอะไรเงี้ย พอทีนี้มันผ่านไป3 วันแล้ว
มันไม่น่าย้ายแล้วมั้ง
เรา ใช่เราก็เลยบอกให้เด็กอะไปฟ้านซื้อไอ้นมดัตมิลอะ
งัดออกมาเลย หลอดเอาใช้หลอดใช้หลอด
ใช้เอาหลอดอย่างเดียวนะนมไปแจกพวกไอ้นี่หมดเลยพวก
<laughs>
คนสติไม่ดีพวกบ้าพวกอะไรผมเอาให้กินหมดแล้ว
อ่าอ่า ต้องการเอาหลอดมาแพ็ค
ก็200กว่ากล่องอะผมให้หมดเลย
นมในเรือนจำนี่ถ้าซื้อนมมาแล้วมีหลอดจะโคตรเชยอะ จริง
<laughs>
ไปซื้อที่ร้านค้ายังไม่มีหลอดให้เราเลย
แหม ค่าคือค่าวัดของขนาดน่ะมันจะบรรจุเนี่ยมันไม่มีตาชั่งหรือไม่มีอะไรที่วัดได้ว่าเท่าไหร่อ่ะ
ใช่
เอาอาศัยปริมาณตักเอาก็เท่านี้ตั้งมูลค่ามาว่าเท่านี้เท่านี้เท่านี้
อืมอืม
แล้วพอทีนี้ปุ๊บ ก็เอาของขึ้นมาสั่งอะไรเรียบร้อยแล้ว ชื่อย้ายมาเลย
อ้าว
พอห่างจาก3 วันเราว่าไม่มีอะไรแล้วพออันนี้ปุ๊บ มีชื่อย้ายเลยย้ายด่วนนะคือโดนอุ้มอ่ะพูดง่ายๆ
อ่าอ่า
แต่ดีๆแต่ทีเนี้ยดีอย่างคือเขายังให้เก็บของเก็บอะไรไง ก็เลยเก็บแล้วก็ย้าย
บางทีมันเขาเรียกว่าไม่ได้เก็บของเราคือออกมาไปเลยอย่างเงี้ย
ใช่
เรียกชื่อแล้วไปเลยอะไรประมาณนี้ก็เฉย
อ้าว แล้วไอ้ที่เตรียมแพ็คไว้แล้วอ่ะ
ก็ในบ้านก็สานต่อ
อ๋อให้เด็กในบ้านสานต่อ
ใช่ใช่ใช่คือให้ในบ้านสานต่อคือพ่อบ้านรองจากผมอ่ะอีก
มันจะเป็นแบบนี้แหละ
อ่าฮะ
คนนึงอ่ะที่คอยดูแลคนในบ้านอ่ะคือสานต่อไป ให้เขาตามไปเก็บไปใช้หนี้เขาอะไรแบบเนี้ยแล้วผมก็ย้ายไป
อ่ะ เดี๋ยวขอ หยุดพี่เตี้ยไว้ก่อน เดี๋ยวให้พี่เป้มั่ง พอได้ข่าวมาเล่าให้ฟังหน่อยพี่ว่าที่เขาว่า ก่อนพี่ปล่อยตัวหรืออะไรยังไงเนี่ยยังโดนขึ้นซูเปอร์แม็กอยู่เลยเหรอ
อ๋อ มันมีเรื่องอยู่เมื่อปี64ปี64ผมเป็นแบบนี้แล้วนะผมนั่งรถเข็นแล้วผมอยู่แดนพบ
อ่ะ
ผมอยู่แดนพบแล้วทีเนี้ย ผมก็อยู่ไปมาผมอยู่พบผมเป็นมาพบมาเกือบ10 ปี
พี่ทำพักโทษไหม
ผมเหลือโทษอยู่ประมาณ6 ปี
ทำพักโทษ
แล้วเขาเรียกทำพักโทษกรณีพิเศษ
อ๋ออ๋อ
เรียกทำพักโทษกรณีพิเศษด้วยหลักทุพพลภาพหมอตรวจแล้วอะไรทำเซ็นมาหมดแล้ว
อ่าอ่า จริงเป็นจริงนู่นนี่นั่น
คือจะเดินเรื่องเอกสารครบหมดแล้ว
อืม
แล้วเราระหว่างเราทำแล้วเราเซ็นเรียบร้อยแล้วสืบเสาะเรียบร้อยหมดแล้ว
รอเรื่องตกกลับบ้านเลย
สืบเสาะมาแล้วคือว่ารอ
อืม
เรื่องตก
เรื่องตก ระหว่างรอเรื่องตกปุ๊บเราเสือกไป มีประเด็นกับเจ้าหน้าที่
ก็ระงับสิถ้างั้นนะเพราะว่า
ก็มีประเด็นกับเจ้าหน้าที่แค่
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวผมขอขั้นนิดนึงก่อนครับ เดี๋ยวอธิบายให้ FC เข้าใจก่อน ก็คือ ที่ FC อาจจะเห็นว่าที่พี่เป้นั่งอยู่นี่จริง ๆ แล้วนะครับ ขอโทษนะครับ
ครับผม
จริง ๆ แล้วพี่เป้นี่แก พิการครึ่งท่อนนะครับ พิการครึ่งท่อนล่าง ต้องอยู่รถเข็นนะครับ
ใช่
เดี๋ยวจะว่ามานั่งคุยอย่างนี้ เนี่ยเข้าใจด้วยนะครับ บางทีนั่งนานนั่งนาน
ครับผม
อาจจะเมื่อยอาจจะปวด อธิบอก FC ไว้ก่อน ว่าคือพี่เป้แกพิการ
เดี๋ยวค่อยมาฟังอีกทีว่าเขาโดนอย่างเงี้ยเพราะอะไรเป็นอะไรมาอย่างเงี้ยเดี๋ยวไปฟัง
เดี๋ยว part หน้าผมจะให้เขาเล่าให้ฟังแล้วกัน part นี้ต่อครับ
ก็คือว่ามันมีปัญหากับเจ้าหน้าที่ คือเรื่องของเรื่องคือหลานเราอ่ะหลานเราทำงานช่วยงานเป็นเหมือนผู้ช่วยเหลือ เป็นงานผู้ช่วยเหลือ
ขอชะลอขอชะลอ
แล้วเราเป็นคนไปขอเขามาว่าเอาหลานมาอยู่ด้วยมาดูแลเรา ลูกมันเป็นลูกน้องลูกพี่สาวเนี่ยแหละก็เลยแบบว่า
ครับ
มันไปหยิบ ปฏิทินของเขามา ปฏิทินของเขาอ่ะที่เขาคอยค่าวันนี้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 เอาจากโต๊ะเจ้าทำงานฮะเอามาวางไว้ที่โต๊ะ OPD เพื่อจะมาดูวันที่เหมือนกันแต่การไปหยิบของเขาเจ้าที่มา แล้วทีเนี้ยเขามาปุ๊บเขามาโวยวาย เขามาโวยวายเรียกเรียกเรียกเขาจะล่อหลานผมย้ายแดน
อืม
จะเอาผมหลานผมย้ายแดนแล้วถามว่าถ้าเอาหลานผมย้ายแดนแล้วใครจะดูแลผม
อืม
ถูกไหมผมไม่ควรไปขอมาว่าเอามาช่วยเหลืองานแค่ผิดนิดเดียวทำไมตักเตือนไม่ได้ทำไมถึงขั้นต้องย้ายแดนกันด้วยอ่ะ
ใช่
ผมก็เลยไปใส่อารมณ์กับเขาไปมีคำพูดกับเขาผมก็ไปคุยกับเขาตรงๆบอกว่า คือผมพูดตรงเลยผมมีลำซิ่งกันอยู่
มา
ลำซิ่งเขาก็รู้ว่ามีลำซิ่งอยู่แล้วผมคุยกับเขาว่า เขาต้องเอาย้ายด้วยอ่ะเรื่องผิดแค่นี้เอง
อืมมากกว่านี้ยังผิดไม่เห็นเป็นไรเลย
เขามาใส่ลมกับผมผมก็เลยมีความโมโหผมก็เลยขึ้นกับเขา เพราะผมมีลำซิ่งอยู่ถูกปะก็เลยคือเขาเลยร้องออกไปวิ่งออกไป
อืม
เขาหาผมไม่ข่มขู่เขา
อืม
ไปฟ้องกับเจ้าหน้าที่คนหนึ่งเป็นแบบผู้แดนอ่ะ
กลายเป็นบันทึก
เขาไปบอกไปโทรหาผู้แดนบอกว่าเนี่ยเป้มันมาข่มขู่อย่างหนูอย่างงู้นอย่างนี้ร้องผมร้องไห้อะไรเงี้ย
อืม
ผู้แดงนี้ก็ไม่ได้สนใจมาถึงมาใส่ผมเลยมาด่าผมชอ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 ปุ๊บผมถามว่าแล้วไงต่อ มาด่าใส่ผมเนี่ยแล้วคือไม่เห็นมาฟังเหตุผลผมเลยอะไรเงี้ย อยู่ดีจะมาเอายงเอาย้ายกันง่ายๆก็ทำงานก็ช่วยเหลือทำงานมาอะไรเงี้ยทำไมขอแค่นี้ไม่ได้ไงแล้วหัวหน้ามาไม่มาฟังผมอ่ะผมก็เลยน้อยใจผมก็เลยออกมาเลยผมก็เลยไปเอากระเบื้อง ขวดคาราไม้อะ
อ่า
ผมทุบเลยปัง ทั้งที่นั่งรถเข็นนะผมทุบผมคนเดียวใครห้ามยุ่งด้วยใครอย่ามายุ่งกับผมมาห้ามมาเพิ่มมันไม่ได้ผมก็เลยหยิบมาผมเลยเบอร์หัวเลย ผมกดเลยประมาณ3 ทีคือเลือดเต็มหน้าเลยผมเข็นไปหาต่อ
กี่ที่เรื่องกี่หัว
เพราะผมทำอะไรไม่ได้ไงผมโมโหผมอะคือผมทำอะไรไม่ได้นะผมคุมสติอารมณ์ไม่อยู่แล้วผมกรีดหัวเสร็จปุ๊บผมก็เลยเข็นไปหาต่อเรือมันออก ผมถามเนี่ยหัวหน้า เขาหน้าย้ายมันผมก็เครียดนะอะไรเงี้ยผมก็ร้องไห้นะ เขาไปทำบันทึกผมอีก ไปหาผมทำร้ายร่างกายตัวเองอีกเขียนบันทึกผมอีก
โดนเข้าไปอีก
คือผมดูทั้งหมดสองกระทงอ่ะ
พักโทษพี่ก็ไม่ได้เลยอย่างนั้น
ก็คือก็ทำบันทึกผมว่ากระด้างกระเดื่อง
อืม
กระด้างกระเดื่องเรื่องแรกและเรื่องสองก็มาคือทำร้ายตัวเอง
อืม
ก็เรื่องจบแล้วก็คือว่าอะไรก็แต่
แล้วถามหน่อยว่า เซ็นให้เอาทำบันทึกผมไปให้ผบ.เซ็นผบ.ตีกลับมาเอาผมไปขึ้นซูเปอร์แม็ก
อย่างเงี้ยเป็นอย่างเงี้ยขึ้นไหม
เอาอย่างเงี้ยไปขึ้นซูเปอร์แม็กผมถามเลยผมขอว่าบอกผมไม่พูดอะไรเลยบอกว่าเอาอย่าเอาขึ้นใช่ไหมเก็บเสื้อผ้า ไปกับหลานสองคน เก็บเสื้อผ้าไปขังชั้น3พอจะรอที่แดนซูเปอร์แม็กก็ต้องอุ้ม รถเข็นขึ้นไปชั้น 3มีห้องน้ำในตัวคือนอนได้แค่2คน
ซอยคือมีห้องน้ำไหม อืม
ปกติมันจะนอนได้แค่คนเดียวแต่ผมช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ก็เลยเอาหลานผมมาไปขังด้วย
คืออย่างงี้พี่เขาข้างในมันไม่มีแพมเพิร์สไม่มีอะไรทั้งนั้นอ่ะ
ใช
คิดดูส่ภาพดิมันจะเป็นยังไงอ่ะ
มัน
แล้วผม
จริงๆคนลำบากด้วยแค่อย่างนี้มันก็ลำบากอยู่แล้วนะ
เป็นแผลกดทับด้วยผมก็ถามว่าหัวหน้าเดินมาหาผมบอกกูแม่งพูดไม่ได้ว่ามันเป็นคำสั่งผบ.ผมบอกผมเข้าใจนะแต่ถามว่าถ้าผมเป็นอะไรมาใครรับผิดชอบผมเพราะอย่างหนึ่งผมมีแผลติดเชื้ออยู่ ผมมีแผลกดทับแผลใหญ่
คือแผลติดเชื้อนี่คือเขาเรียกว่าอะไรถ้าติดเชื้อปุ๊บมันต้องตัดอย่างเดียวนะ
คือต้องตัดขาผมทิ้งผมเป็นเพราะว่าผมออกโรงพยาบาลบ่อยไงแผลผมติดเชื้อถามว่าหัวหน้าถ้าผมเป็นอะไรมาหัวหน้ารับผิดชอบไหวไหมเขาบอกกูรับผิดชอบไม่ไหวแล้วกูพยายามจะเอามึงกลับเนี่ยแต่มึงต้องรอคำสั่งมาผมขังอยู่ซูเปอร์แม็กทั้งหมด2
ใช่
อาทิตย์ นะภาพเนี่ยคือขังวันเดียวก็ตายแล้วนอนอยู่ ขัง2 วันก็ตายแล้ว
เห็นภาพอยู่พี่
ใช่
เอาผมไปขังซูเปอร์แม็กชั้น3
กี่วันพี่
12 ไอ้14 วัน2 อาทิตย์อ่ะ
แม่งอย่าง2 ปีแล้ว12 วัน
โอ้โห แล้วถามว่า หัวหน้ามาสอบผมหัวหน้ามาสอบผมมาเคลียร์มาอะไรเงี้ยถามแต่ผมว่าต้องโดนระงับก่อนแล้ว6 เดือน
อืม
ผมทำพักโทษไปใช่ป่ะ
อืมใช่
ผมต้องโดนระงับก่อนแล้ว6 เดือน
ภายใน6 เดือนนะห้ามผิด
ภายใน6 เดือนก็คือห้ามพิจารณาต้องมาพิจารณาใหม่อ่ะเพราะผมมีแค่เดือนเดียวผมก็กลับบ้านแล้ว
อืม อ่า
แล้วสรุปไงพี่สรุป
สรุปว่าผมก็ไม่ได้ตัดพักโทษผมทิ้ง
ไม่ได้กลับ อืม
คือเรื่องตกมา
เสียโอกาสแทนที่จะ
ทำเรื่องตกมาก็คือว่าเซ็นผอเป็นผอเป็นคนเซ็นว่าผิดจริงให้ ผิดข้อหนึ่งก็คือว่าตัดเยี่ยมญาติ3 เดือน
ไอ้ตอน25 เดือนแล้วไม่ worry อ่ะมันคือ
เราไม่วอรี่แต่มันเป็นผิดวินัยอ่ะมันผิดวินัยแล้วเราพักโทษ
พักโทษ พักโทษ ผิดเงื่อนไขเขาอ่ะ
เราเลยไม่ผ่าน
อืม
ก็ถามว่ารู้สึกเสียใจไหมโคตรเสียใจอีกเดือนเดียวกลับบ้านแล้วกะอีก6 ปีอ่ะ
ใช่มันทำไม่
พักโทษไม่ผ่านแล้วต้องไป6 ปีอ่ะ
ต้อง 5 ปีอะวันเดียวมันทำอะไรได้เยอะมาก
ใช่
เดี๋ยวเอางี้ ตอนนี้พักโทษไม่ได้แล้ว โดนตัดไปแล้ว
โดนตัดไปแล้วก็เลยมานั่งจังหวะพอดีมีอภัยมาพอดีเลย
อ่ะงั้นเดี๋ยวผมขอขั้นไว้ก่อน
อภัยยังไม่กักเลยพี่
อภัยไม่กักไม่เกี่ยวอ่ะ
ขอขั้นไว้ก่อน เวลาหมดก็สำหรับ part นี้นะครับก็ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชม แล้วก็อย่าลืม กดติดตามทางด้านล่างนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องกบจังนานาด้วยนะครับ
กดให้กลมหน่อยครับรู้สึกว่ามันจะน่าเฝ้ากลางคืนเลย
<laughs> สำหรับคลิปนี้นะครับขอลากันไปเท่านี้ก่อนพบกัน part หน้าครับผมขอบคุณคร
สวัสดีครัับ
บ
ผมเก็บเหล็กอะไรหมดแล้วก็คือจะขึ้นห้องแล้วล่ะ4 โมงกว่าแล้วเป่าหวีดแล้วใช่ปะ แม่งเหล็กผมเห็นคนแหวกมาจากหลังอะแหวกมาจากหลังผมหันไม่เห็นแล้วโอ้โหแม่งเหล็กถึงหลังกูแล้วตึ้งผมล้มเลยล้มทั้งตัวเนี่ยตัด
ง้างแล้วเว้ย
ไปทั้งตัวเลยแล้วนอนแผลเนี่ยคือแม่งมาคนละแผลคนละแผลแม่งมาแทงปุ้งปังปุ้งปังหมดเลย
ก็คือลุมแทงเลย
แทงหน้าอกไอ้มีดที่แผลแรกที่แทงผมเนี่ยคือแม่งมาแทงหน้าอกผมอีก แม่งล่อมิดด้ำเลยผมรู้เลยแม่งวูบเข้าไปเลยแบบมันก็แม่งชักออกมาแม่งก็ปาดคอผมอะ ดีหัวหน้าวิ่งมาเลยผมก็ไม่ไหวแล้วแรงเริงผมหมดเลยผมมือปิดหน้าอกไว้เงี้ยผมรู้เลือดมันออกเยอะไง ผมตั้งสตินับ1 100 1 2 3 4 5เงี้ยจนหัวหน้าผมเอาผมออกมานอกแต่ผมมาหยุดหายใจไปกลางทางปั๊ม